สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยครับอยู่ในช่วงของตลาดซื้อขายฟุตบอลเลยครับประจำวันที่สองเดือนกรกฎาคมของช่วงที่สองของวันนี้เลยครับวันนี้ครับเป็นคิวทางฝั่งของ บี จี ปทุมเลยครับล่าสุดมีการดึงสองผู้เล่นจากเจลีกสองคนเลยครับกลับมาร่วมทัพกันอีกครั้งโดยคนแรกกันก่อนครับอย่างทางฝั่งของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเลยครับซึ่งก็จะกลับมาร่วมทัพ บี จี ครับในการสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยอย่างที่ทราบกันดีเลยครับว่าสโมสร บี จี ปทุมนั้นครับได้ประกาศดึงตัวทางฝั่งของเอกนิษฐ์ปัญญาครับแข่งเกมลุกวัย ยี่สิบห้า ปีเลยครับกลับมาร่วมทัพกันอีกครั้งครับหลังจากปล่อยไปให้กับสโมสรอย่างทางด้านเออิเมะ เอฟ ซี ทีมจากศึกเจลีกสองของประเทศญี่ปุ่นเลยครับยืมตัวเข้าไปใช้งานในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลที่กำลังผ่านมาเลยครับและสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานั้นครับก็ได้ย้ายเข้าร่วมทัพเดอะแรบบิทเลยครับในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะถูกปล่อยไปให้กับทางฝั่งของเอเม เอฟ ซี เลยครับยืมตัวเข้าไปใช้งานในฤดูกาลดังกล่าวโดยลงสนามช่วยทัพไปทั้งหมดสี่เกมเลยครับแบ่งเป็นเจลีกสองจำนวนสามนัดและถ้วยของทางด้าน วาย บี ซี บูรองครับหนึ่งนัดเลยครับก่อนจะย้ายกลับมาร่วมทัพเดอะแรบบิทอีกครั้งในฤดูกาลนี้เลยครับส่วนขนาดคนที่สองครับเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันเลยครับนึกว่าจะอยู่จนครบสัญญาเลยครับอย่างทางฝั่งของเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ในลูกทีมชาติไทยเลยครับก็ได้กลับมาร่วมทัพอีกเช่นกันเลยครับพลังจากปล่อยไปให้กับเซโซโอซาก้าเลยครับทีมจากศึกเจลีกญี่ปุ่นยืมตัวเข้าไปใช้งานเลยครับโดยทางฝั่งของเจ้าเต้เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์นั้นครับได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพเดอะแรบบิทในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยครับและในช่วงเลกที่สองก็ถูกปล่อยตัวไปให้กับเซโซโอซาก้าทีมในศึกเจลีกของญี่ปุ่นครับยืมตัวเข้าไปใช้งานก่อนมีโอกาสครับลงสนามช่วยทีมในศึกเจลีกเลยครับในฟุตบอลถ้วยอย่าง วาย บี ซี วอลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับทำไปได้หนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์เลยครับซึ่งล่าสุดเลยครับเจ้าตัวก็ได้ย้ายกลับร่วมทัพ บี จี อีกครั้งเช่นเดียวกันกับเจ้าบุ๊กเลยครับในการลุยศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้ารวมไปถึงฟุตบอลถ้วยอีกสี่รายการครับที่ทัพเดอะแรบบิทเตรียมลงแข่งขันในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้เลยครับขยับกลับเคลื่อนไปต่อที่ทางฝั่งของต่อพิฆาตเลยครับ Official และก็เปิดตัวไปอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันเลยครับกับสองแข้งใหม่คนแรกกันซะก่อนเลยครับได้บรรลุข้อตกลงเลยครับในการคว้าตัวปีกขวาเลยครับดีกรีทีมชาติกัมพูชาครับเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของ พีที ประจวบนั้นครับได้เซ็นสัญญากับทางฝั่งของนิค เทย์เลอร์เลยครับเข้ามาช่วยทีมแบบไม่มีค่าตัวเลยเลยครับก่อนศึกไทยลีกที่จะเปิดฤดูกาลหน้าซึ่งสำหรับทางฝั่งของนิค เทย์เลอร์นั้นครับในวัย ยี่สิบห้า ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจครับในปีที่ผ่านมาครับกับสโมสรอย่างสวายเลียง เอฟ ซี ในลีกสูงสุดของประเทศกัมพูชาพร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ไปครอบครองได้อีกด้วยเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของนิค เทย์เลอร์นั้นครับเกิดและเติบโตในสหรัฐอเมริกาเลยครับเคยค้าแข่งกับทีมสำรองของสโมสรฟุตบอลฮอลแลนโดซิตี้ทีมในศึกของเมเจอร์ลีกก่อนจะย้ายเข้ามาค้าแข่งในลีกของกัมพูชาส่วนผลงานในปีที่ผ่านมาครับลงสนามช่วยทัพสวายเลียง เอฟ ซี ครับไปทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด นัดซัดไปสองประตูทำไปอีก สิบสาม แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับส่วนในขณะที่คนที่สองครับเป็นศูนย์หน้าชาวบราซิลเลยครับสำหรับทางฝั่งของมิเชล ลิมาเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อย แปดสิบเก้า เซนติเมตรเลยครับแข้งวัย ยี่สิบแปด ปี ก็จะเข้ามาช่วยทีมเช่นเดียวกันเลยครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของมิเชล ลิมานั้นครับโควต้าต่างชาติคนใหม่ของพีทีประจวบครับก่อนหน้านี้ค้าแข้งอยู่กับโยโกฮาม่า เอฟซีเลยครับทีมในศึกเจลีกหนึ่งลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นซึ่งสำหรับทางฝั่งของมิเชล ลิมานั้นครับเคยผ่านประสบการณ์การค้าแข้งในลีกของบราซิลมาแล้วทั้งสโมสรอย่างทางด้านโบอาวิสตาเอสซีและสโมสรอย่างทางด้านเลซิเฟนอกจากนี้ครับเคยไปค้าแข้งในลีกของโปรตุเกสครับกับสโมสรอย่างทางด้านโอริเวนเนเซและทางฝั่งของโคริมบาเลยครับจากนั้นได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพโยโกฮาม่า เอฟซีในปีที่ผ่านมาก่อนจะกลายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับของทัพต่อพิฆาตในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้แหละครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของมานินมังกรระยอง เอฟซี ครับเติมเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยครับล่าสุดได้จัดการคว้าตัวบรรลุข้อตกลงครับกับแนวรับสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างทางฝั่งของกฤษณะนนทรัตน์เลยครับจากแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมโดยสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของกฤษณะนนทรัตน์นั้นครับได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพลูกหนังกับแบงคอกเลยครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับตราด เอฟซี และสุพรรณบุรี เอฟซี มาแล้วเลยครับซึ่งสำหรับผลงานของกฤษณะนนทรัตน์นั้นครับในปีที่ผ่านมาครับลงสนามช่วยแบงคอกไปทั้งหมด สิบแปด นัดรวมทุกรายการก่อนจะแยกเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับของระยอง เอฟซี เตรียมที่จะสู้ศึกไทยลีกอีกด้วยเลยครับขยับไปตอนที่เวทีของไทยลีกสองเลยครับ comeback กลับมาร่วมทัพกันอีกครั้งเลยครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นได้จัดการเปิดตัวทางฝั่งของสุวิทย์ ไปพรมราชกับเบกซ้ายวัย ยี่สิบแปด ปี comeback ถิ่นจงอางผยองกันอีกครั้งนะครับซึ่งโดยทางฝั่งของทัพจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ดนั้นครับโดยทางฝั่งของบิ๊กต้อมวัฒนาช่างเราเลยครับประธานสโมสรขอนแก่นก็ได้จรดประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัวกับทางฝั่งของโจ้แจ๋วสุวิทย์ ไปพรมราชให้กลับมาช่วยทัพกันอีกครั้งครับลุยศึกไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าเลยครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของสุวิทย์ ไปพรมราชนั้นครับเบกซ้ายขวัญใจชาวขอนแก่นเลยเลยครับเคยเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ก่อนจะย้ายเข้าไปค้าแข่งกับอีกหลายสโมสรในเมืองไทยและตั้งแต่กาฬสินธุ์ เอฟซี หนองบัว เอฟซี โคปูนบุรีเออร์ขอนแก่นยูไนเต็ดลำพูนวอริเออร์เชียงใหม่ เอฟซี บีจีปทุมเมืองทองยูไนเต็ดมหาสารคาม เอสวีที และล่าสุดครับอยู่กับขอนแก่นมอดินแดง เอฟซี เลยครับและเลยซึ่งนอกจากนี้ครับทางฝั่งของโจ้แจ๋วสุวิทย์นั้นครับถือเป็นคนสำคัญเลยครับที่ช่วยจงอางผยองเลื่อนชั้นจากไทยลีกสองเลยครับขึ้นไปเล่นในไทยลีกหนึ่งและสำเร็จซึ่งล่าสุดเลยครับเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับถึงการย้ายกลับมาร่วมทัพอีกครั้งว่าขอบคุณเลยครับโอกาสที่ให้ผมได้กลับมาบ้านหลังนี้ครั้งอย่างไรก็ตามครับผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อทีมเพื่อแฟนบอลและเพื่อความสำเร็จของขอนแก่นยูไนเต็ดแหละครับเราขยับไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของเสือปาราชานครปฐมเลยครับได้เติมผู้เล่นเข้ามาใหม่ถึงสองคนครับเป็นผู้รักษาประตูทั้งสองคนกันเลยเลยครับไปที่คนแรกกันก่อนครับอย่างทางฝั่งของเจ้าปามเลยครับมาจากชัยนาทฮอร์นบิลเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของเจ้าปามนั้นครับแข้งวัย ยี่สิบหก ปีเลยครับได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพนกใหญ่พิฆาตเมื่อตอนปี สองพัน ยี่สิบสี่ ส่วนผลงานในปีที่ผ่านมาครับลงเฝ้าเสาในศึกไทยลีกสองไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด เสียไป ยี่สิบสี่ ประตู เก็บไปได้ เจ็ด คลีนชีตซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีเลยทีเดียวเลยครับจนถูกทางฝั่งของเสือป้าราชานั้นครับคว้าตัวเข้ามาเสริมแกร่งในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้แหละครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของเกียรติศักดิ์ชาวดอนนั้นครับหรือเจ้าปาล์มเลยครับเคยผ่านการค้าแข่งกับทั้งอุดรธานี เอฟซี นครราชสีมามา เอฟซี ดีพีกาญจนบุรี เอฟซี และชนะรมบิวเลยครับส่วนในขนาดนามทีมชาตินั้นครับเคยมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีในชุดซีเกมเลยครับและศึกชิงแชมป์เอเชียรวมถึงยังติดทีมนักเรียนไทย สิบแปด ปีด้วยเลยครับส่วนขนาดคนที่สองครับอย่างทางฝั่งของนักเตะจากม.ปทุมธานีเลยครับซึ่งก็ได้คว้าตัวมาร่วมทีมเช่นกันเลยครับอย่างทางฝั่งของกิติทัศน์คำแก้วเลยครับผู้รักษาประตูจากม.ปทุมธานี เอฟซี คว้าตัวเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งนายด่านวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นครับเคยค้าแข่งให้กับอาร์มี่ เอฟซี และม.ปทุมธานี เอฟซี เป็นทีมล่าสุดครับก่อนที่จะตัดสินใจเลยครับย้ายเข้ามาร่วมทัพเสือปาราชาในที่สุดเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของกิติทัศน์คำแก้วนั้นครับเป็นนักเตะใหม่คนที่หกเลยครับที่ทางนครปฐมได้คว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในการลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ